สวัสดีครับ จากเพจ Special Act นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง รถที่มีหลังคาสลูปกันนะครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ เราควรจะดูแลรถที่มีหลังคาสลูปเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่า ได้รับ เห็นข้อมูลจากในกลุ่มมาว่า เอ๊ะทำไม ฝนตกแล้วน้ำเข้า น้ำรั่วเข้ารถ พรมเปียกบ้าง รั่วใส่ศีรษะบ้าง ไม่ยากนะครับวันนี้เรามาดูวิธีการบำรุงรักษาแล้วก็วิธีการแก้ไขกันนะครับ ของรถที่มีหลังคาสลูปนะครับ เดี๋ยวจะทำยังไงกัน เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ก็นี่นะครับ รถที่มีสลูปนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้ ก็ต้องแก้ไข กันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิด สลูปดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวครับ เราทำเองก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องมีเครื่องปั๊มลมนะครับ อ่า เราโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า สังเกตนะครับ มุมซ้ายมุมขวานะครับ จะมีรู น้ำทิ้งนี่นะครับ ให้เรา เอาลมนะครับ เป่า เป่าทิ้งไปเลยนะครับสกปรก มันจะหลุดออกไปที่ทางโคนหน้าของรถนะครับ อ่า นี่นะครับ ถ้ารูนี้ตันเมื่อไหร่ นะครับ ทำให้น้ำเนี่ยจะขังบริเวณ รอบร่องหลังคา ก็จะทำให้น้ำย้อนกลับมา เห็นไหมครับ เข้าเพดานหลังคา แล้วก็เซาะเข้าไปลงพรมพื้นข้างล่างได้ นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ เราบำรุงรักษารูระบายน้ำตรงนี้นะครับ ไม่ให้มันตันนะครับ นี่นะครับ แหย่เข้าไปในรูระบาย นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ทั้งสองข้าง นี่นะครับ รถทุกรุ่นนะครับ ที่มีหลังคาก็ จะมีรูระบายน้ำทิ้งนะครับ สามารถทำได้นะครับ ระวังนะครับ ถ้าตันเมื่อไหร่ทำให้ น้ำระบายไม่ได้ก็จะทำให้ย้อนกลับเข้ามาในรถนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ